สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ หนุ่มสามเหลี่ยมออโต้เช่นเคยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู Civic ในร้านนะครับผมนะว่าโอ้โหสวยเด็ดแค่ไหน เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ เริ่มคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม Civic 1.8 EL ตัว Minor Change นะครับพี่ Minor Change ยังไงเอ้านะครับ เดี๋ยวพามาดูกัน คันนี้นะครับพี่ปี 2019 ไฟตาโปรเจคเตอร์นะครับ สลับ LED มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกสลับด้วยคิ้วครบโครเมียมเลย ถัดต่อมานะครับ นี่เลยครับ ลงล้อแม็กมาด้วย แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับ ไฟเลี้ยวติดกระจก LED สลับสีขาวดำเนาะแล้วก็โดยรอบคันนะครับก็คือสะอาดสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียว นี่ ชุดแต่งมีครบหมดแล้วนะ สเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันมีหมดแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างเนาะก่อนจะไปดูห้องโดยสารนี่เลย เห็นไหม ตัวนี้เป็น minor change ก็คือจะมีกล้องติดกระจกซ้ายมานะ เพื่อความขับขี่เพื่อปลอดภัยอย่างมากขึ้นนะครับ เวลาเราตีไฟเลี้ยวเนี่ย หน้าจอมันก็จะแสดงผลนะครับ นี่มา เบาะหนังสีดำนะครับ เหมาะกับรถสีขาวเป็นอย่างมาก ดูสปอร์ตอย่างมากเลยเนาะพวงมาลัย multifunction ครับผมนะ เห็นไหมนี่พวงมาลัย multifunction หน้าจอขนาด 8 นิ้วนะฮะสำหรับคันนี้ ปึ่งสะอาดสวยงามนะครับ รถปี 2019 เลขไมล์น้อยๆนะครับผม นี่ ครบๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ สวยๆ แบบนี้ครับ คุณลูกค้าผมนะ ผ่อนเพียงแค่ 700 บาทปีนี้ ปีหน้าก็ผ่อน 12,000 13,000 ไม่ต้องใช้เงินเลย ใช้แค่ 700 บาทนะครับสำหรับ Civic 1.8 EL Minor Change ตัวนี้นะครับ ต่อมาเข้าใหม่แบบนี้อีกเช่นเคย นี่กระจังหน้านะครับผมนะ สีดำแต่งเป็นตัว Type R นะครับ นี่ ก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นปี 2016 เห็นไหมคันนี้ก็มีแม็กใหม่ ยางใหม่มาให้เหมือนกัน แต่ว่าก็จะฝุ่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นรถลูกค้าเลยนะครับผมนี่เข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลย ยังไม่ได้ล้างกันเลยนะครับลักษณะคล้ายๆกันครับ เพียงแต่ว่าไม่มีกล้องซ้าย กล้องด้านซ้ายนั่นเองนะ ออปชันก็ใกล้เคียงกันนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ นี่แบบนี้ เหมือนกันเลยนะครับ ก็ลองเลือกชมดูนะครับ แต่ราคาคันนี้จะย่อมเยาลงมากว่าเนาะ นี่ แบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผ่อนเพียงแค่700 บาท ตลอดถึงสิ้นปีนี้เห็นไหม ตัวนี้ปี 2016 ครับ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นพันเศษๆเท่านั้นนะครับสำหรับงวดปกติ แต่ปีนี้ลูกค้าก็ผ่อนไปเลย 700 ใช้เงิน 700 จบแค่นั้นแหละครับผมเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะครับ อันนี้แค่สาขา 2 นะ รถก็มีเกือบ100กว่าคันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสาขาใหญ่อีก 300 กว่าคัน รับรองต้องมีคันใดคันหนึ่งถูกใจอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ